ผู้เจ้าไม่เรียกว่าผีนะผู้เจ้าเรียกสันนลกคือชี้ไปเลยว่าสันนรกประเภทไหนยักษ์หน้าคนทันอาศูนเป็นอะไรเนี่ยเนี่ยผู้เจ้าเรียกไปเลยไม่มีคําว่าผีนะผีเป็นคํากลางๆที่ไม่รู้อะไรแต่ถ้าผู้เจ้าเรียกเนี่ย,ยเปรตวิสัยเนรชานสันนรกนะเพราะฉะนั้นถึงมันจะมีมันก็ไม่ได้ทําอะไรเราได้อ่ายมต้องรู้หลักการก่อนว่ามันทําอะไรเราไม่ได้นะเราไปนั่งปรุงแต่งเองนะ ดังนั้นถ้าโยมรู้หลักการของภพภูมิของชาติการเกิดของสัตว์จิตมโนวิญญาณการเวียนว่ายตายเกิดในสังสรารการโกผีจะเลิกจะจบไปเลยแบบไร้สาระไปเลยนะแล้วโยมถ้ารู้ว่าอายตนะของเราเนี่ยกระทบแล้วเกิดอะไรธรรมชาตินี้มันปรุงแต่งยังไงมันจะวางความกลัวทั้งหมดไปได้เอง ดังนั้นโสดาบันสกาทาคามีนาคามียิ่งปล่อยวางมากความกลัวยิ่งหมดหมดหมดความสะดุ้งกลัวต่อความตายจะเริ่มไม่มีครูเจ้าจึงบอกว่าสัตว์ที่สะดุ้งกลัวต่อความตายเพราะอะไรเพราะมีอุปทานในขันห้ากลัวการแปรปวนของรูปนี้ใช่ไหมดังนั้นถ้าโยมฝึกทายถอนอุปทานความยึดมั่นในรูปในจิตในนามรูปทั้งหลายความกลัวจะหมดไปเองดังนั้นเรามาแก้ที่ต้นเหตุ คือเหตุของความกลัวมันมีเพราะอะไรเพราะเราเข้าใจผิดมีมิจฉาทิฏฐิเราสร้างสัมมาทิฏฐิให้เกิดขึ้นความกลัวก็จะหมดไปความหวั่นไหวก็จะไม่มีนะทำอันเป็นเครื่องสะดุง้งความหวั่นไหวมีเพราะอุปทานในขันธ์ห้าถ้าเรายิ่งถอนอุปทานในขันธ์ห้ามากขึ้นเท่าไหร่ความกลัวก็หมดไปเองนะนั้นพบูมมต่างๆมันมีก็เรื่องของมันไปเราก็เคยเกิดมาหมดแล้วเราก็เคยเป็นผีเป็นสางเป็นยักษ์หน้าคนธนสูร ผู้เจ้าบอกทุกภพเราเกิดมาหมดแล้วเทวดายมก็เคยเป็นสันนลกยมก็เคยเป็นเปรตยมก็เคยเป็นมีภพเดียวที่เราไม่เคยไปเกิดคือสุทธาวาสห้าชั้นพระพุทธเจ้าก็ไม่เคยใครเกิดในที่นั้นต้องปรินนพ่านที่นั้นดังนั้นภพอื่นยมเป็นมาหมดแล้วและไม่ใช่รอบเดียวหลายแสนหลายล้านรอบนะดังนั้นคติที่ไม่ดีอย่าไปเกิดอีกเลยไม่มีประโยชน์นะ